สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนอีกแล้วนะครับ ท่าน พี่น้องเพื่อนๆพามาชมสวนอีกแล้ว ผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับ วันนี้พามาเดินชมสวน ชมสวนนะครับ กระบองเพชรสวยๆงาม แปลกหูแปลกตา สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเคยชมก็มาชมได้นะครับ ที่สวนหลวงรเก้านะครับ อันนี้คือที่สวนหลวงรเก้านะครับ ไม่ใช่อยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ที่สวนหลวงรเก้าประเทศไทยนะครับ มาชมได้นะครับ แปลกหูแปลกตาสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาชมก็เข้ามาชมแล้วก็ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดหัวใจ กดตะไคร้กดกระดิ่งติดตาม จะได้มีคลิป ใหม่ๆให้ชมนะครับ ดูนะครับนี่คือสวนตะบองเพชรของประเทศไทยนะครับ อยู่ใน กรุงเทพมหานคร อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ มีสวน อยู่ในกรุงเทพมหานครคือสวนหลวงรเก้านะครับ สวนหลวงรเก้า เข้ามาชมได้นะครับ สวยๆงาม ดูได้ห้ามจับห้าม ต้องนะครับ เดี๋ยวมันเป็นอันตราย ได้นะครับ นี่คือสวน ดอกไม้ในร่ม ของกรุงเทพมหานคร สวนหลวงรเก้า เขตประเวศนะครับ ใครอยากจะมาเซลฟี่ หรือ มาเที่ยวชม ก็ชมได้นะครับ สวยงาม กระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ ให้ชม ถ้าคิดว่าสวยถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็จะถ่ายให้ชม ไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบเข้ามาชมแล้วก็กดติดตามหรือหัวใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ